ครับผม
โอ้
วิ่งแปดเลย
แลนแปด
เดียว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
สวัสดี
อ่า
มาแล้วพี่น้อง
อ่ามาแล้วมาแล้วครับผมเนาะ
จับตัวได้แล้วพี่น้องจับตัวได้แล้ว
มาแล้วครับผมเนาะใครที่รอแนวทาง
ให้ศูนย์เจ็ด
อ่า
ให้ศูนย์เจ็ดอัน วันจันทร์
มา
ให้ศูนย์เจ็ด อันนั้นอันพุธมาอีกให้ศูนย์เจ็ด
อ่า
วันศุกร์มาทีมซ้ำพี่น้อง
ครับผม
ออกแตกโป๊ะ
อ่าศูนย์เจ็ดเลขฝันมาซะได้พี่น้องได้คักได้เนี่ย
อืม ได้ทักได้เนี่ย
เนาะ
มันออก
อ่าเอางวดนี้เมื่อนี้มีโอกาสมาพอกันพอดีพี่น้อง
พ่อเราบอก
มาพอแล้ว เนาะ ก็เลยจะมานำเสนอแนวทางเล่า
ขาดปัด
ขาดปัดครับผม
อ่า
เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่า
ตัววิ่งตัวแรกก็วิ่งเจ้าว่า อาแนวทางลาวพัฒนา
อืมวันจันทร์
วัน วันจันทร์เนาะ
อ่า
วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง
อ่า
วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง
วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง เนาะ
สาม
ฮะ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามบ่
เออมันนี่ยี่สิบสอง
โอ
โอ้
้
โอ้วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามมือมือนี่แหละยี่สิบสอง
โอ้วัน
อืม
ที่ยี่สิบสามพี่น้อง
อืมวันที่ยี่สิบสาม
แอดมินก็ลงมือลงเว้นแล้วเด้อล่ะ อืม
เออวันนี้ยี่สิบสอง
อ่า
พรุ่งนี้ยี่สิบสาม
โอ้เอามือไทยทำวันที่ยี่สิบสองจ้ะ
อืม
อ่าอ่า
เป็นยี่สิบสาม
แต่ว่า แนวทางลาวพัฒนาก็สิออกวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม
อืม
เด้อพี่น้องเด้อคำคำนะ
นี่ตามแนวทางลาวพัฒนากระดาษแผ่นหน่อยพี่น้องมื้อนี่แอดมินลืม
อืม อืม สำหรับเลขเพราะเลขน้อยตัวเด้
เลขหน่อยตัว
อ่า
ยังไม่มีเสีย
เลขน้อยตัว
เฮ็ดไปเฮงหน่อยลงหน่อยลงนะพี่น้องกระดาษกระได
เออ อืม
เออ
ไว้วัดเดียว
เอาเป็นอะไรก่อนวันนี้วิ่งตัวไหนก่อน
เองไหน
แปดตัวเดียว
วิ่งแปดตัวเดียว
วิ่งแปด มีฝันบ่มีฝันบ่
ฝันบ่เจ้าฝันบ่
มีฝันบ่
ไปกับแม่ ฮะ
ฝันบ่
ไปกับแม่
ให้ไปดู
ใช่
โมโหแล้วไปพันมือเลย
คือศูนย์เจ็ดน่ะไม่ฝันเลยเกี่ยวบ่
เมื่อคืนนี่พันอยู่บ่
อืม
เมื่อตามตัวยังจำไม่ได้
เอาที่บ่ทันได้ว่าไปฟังอยู่เนาะ
ท่านฝันท่านได้บอกฟัง
อืมเอา ขันฝันเนี่ยขันบ่บอกให้เมียฟังจำบ่ได้ติ
บ่จำไม่ลืมข้างมันเป็นแปล้งในยามมัน
โอ
เดี๋ยวเราบ่เว้าให้ฟังเลย
โอ้ก็คือ ขันฝันแล้วฟ้าบอกเมียเลย
โอ้มีอะไรไม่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 
ฮะ
ไม่
โอ้เพิ่นจำบ่ได้พี่น้อง
เพิ่นจำบ่ได้
อืมเพิ่นฝันได้เจ็ดศูนย์เนี่ยได้อีหลีเด้
ไม่ไม่
เนาะ
เนาะ
เพิ่นให้วันจันทร์ก็ให้
อืม
วันจันทร์ก็มีติดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์วันพุธเพิ่นก็ให้อีกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แต่ว่ามาวันศุกร์เพิ่น
อืม อืม อ่ะ
บ่เอาเลย
คือคือว่ามันจะบ่มาแล้ว
แม่นออกอีหลีศูนย์ศูนย์เจ็ดเสียดาย
ออก ออกอีหลีพี่น้อง
แต่ว่ารอบนี้
เนาะ
ท่านได้ฟัง
อื
ให้มาแล้วพี่น้องวิ่งแปด
ม เอาเพิ่นว่าวันนี้วิ่งแปดตัวเดียวบ่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอา
จับเก้าสองหรือเก้าเจ็ดนี่จับคู่
เอ๊ะ
เก้าสองหรือเก้าเจ็ด
มีตัวใดแน่มา
นี่ไหม
อธิบายดู
นี่
เขียนสูตรได้แน่อยู่นี่
นี่ไหมเป็นไง
แล้วเอาสองเอา
สูตรใด
เก้าสองบ่
สองเอาสอง
ฮะ
หืม
วิ่งใครอยากวิ่งวิ่งแปดตัวเดียวบ่
เก้าสอง
แปดตัวเดียว
แปดสอง
คักบ่วัดจันทร์จังหวัดนี่คิดว่าสิได้รับทรัพย์บ่อย่างนี้
คักบ่ รับทรัพย์รับทรัพย์
ได้หุย
ฮะ
ได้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 
ก้อนโตวะ
ได้
ได้แค่บ่
ได้หุย
แปดสองอะไร
อืม ใส่สูตรอยู่ดิ โอ้นี่พี่น้องไล่กาซาอยู่นี่
นี่นะ โมเมนต์โมเดลนี่นะถ้าคือขั้วกลาง
อืม อันนี้แม่นบ่นี่เก้าแปด
ก็แม่นตัวใหญ่ก็แปด
โอ
สามหก
โอ้้
หกตัวละ
แสดงว่ามันให้หกคู่หกหาง
หกคู่ โอ้
มีแปดตัวเดียวแล้ว
อืม
วิ่งแปดตัวเดียวใครอยากวิ่งเนี่ยพี่น้องเด้อคือวิ่งแปดตัวเดียวเม็ดเดียว
อ่ะ
เนาะแต่ว่าเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่ดอกสำหรับอ่า
เอาตัวรักมาสามแปดตัวนั้นมัน
ฮะ
สามแปด
ตัวนี้มัน
อืม ไอ้สองสามแปดตัวอันมันคันมันคัน ทำมาสองกับแปดมันก็แปดสองหันเลย
มื้อนั้นก็ได้
พอมันมีเดี๋ยวกับสองเนี่ยบ้าไว้
มื้อนั้นวันจันทร์เจ้าก็ได้คักแท้เจ็ดศูนย์ศูนย์
มัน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 มาแปดกับสอง
ตัวเจ็ดแต่มันวันพุธตัวยาย
เออวันพุธนั่นแหละ
อ่า
ที่วันพุธมาสูงเจ็ดไหม
อืมกระดานละเจ้า
ฮะแล้ว
ที่แปดตัวนี้มันกันมันนี่มันที่แปดมันสูงเจ็ดมัน มันบอกว่ามัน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 บอกมันออกมันออกหกสองเจ็ดสามมันบอกคือมันออกเกี่ยวกับมันมันมันสูง
อ่า
<laughs> จอมันสูง
ที่แปดออกตรงนี้เหรอมัน
แม่แม่นอีดีแล้วเสียดายหลายไปก็ว่า
อ่า อ่าสี่แปดก็ออกตรงยุ่นละ
ตรงไหนตรงไหนต้องมันสูงเจ็ดมันออกเขาสื่อก้อนออกมันมันมันสูงมันออกก็ถือ
เออมันออกรับก้น
อืม
อืม บัดมือมันมันข้านเนี่ยเป็นข้านไปเสียไปซื้อแต่
อืม
นี่มันข้านมาไปซื้อแต่ หกสามหกสี่บ่ไปเจ็ดสามบ่บ่เอาไปแดกเอาซ้ำ
แต่ว่ามีสูตรมีอยู่
ก็มีเนาะนี่สี่แปด
ในสุด
แต่ว่าบ่ให้
ก็ถือเนี่ย ไม่ถือทั้งมือเลยเนี่ยถือถือทั้ง
อืม
โอ
มือเนี่ยนะ
แล้วก็ตัด
้ยเป็นจังไดก็อยู่ดี
ไม่แปดตัวแปดตัว
แปดตัวอีกสองตัวมันคือตัวใดบัดนี้
ไปท่านมา
โอ
บอกซื้อไปแปดตัวคน้มาบอกมือไม่หรอก
โอ้เจ็ดสามมีอยู่แต่ว่า
เออ
ก็มีสามไม่ก็ซื้อหกสามแปดสามนี่นี่หกสามแปดสี่นี่มาหายแล้ว
บ่ได้เอาให้
อื
มึงสี่แปดมา
เวิร์นนี่จ้ะ
โอ้ย
มโอ้มือสี่แปดแล้วเอาถึกตัวอยู่
อืมแต่เมื่อวานมันมาเขาวันมาเขาแต่มาเขาแต่ว่าไม่ไม่ได้เก็บซื้อนั่นมันมาคูณมาเขา
อืม
อืมเอาเอาเอา
มาถูกเหรอ เห็นไหมยาย
อืม
นี่มันถูกมันก็ซื้อแต่ ซื้อเจ็ดสามหกสามบ่จะออกเจ็ดศูนย์ไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อืม
อยู่ได้มันนั่นไม่ได้นี่
อืม อืม
เอา
เจ็ดสามหกสามหก
อืม
มันมันมาเดี๋ยว
จับจับคู่บ่บ่ถึก
มันมันมันนี่เด้เออนี่เด้นี่เด้
อืม อืม
ซื้อเจ็ดสามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เนี่ย
อืม
มันได้เจ็ดศูนย์มันมีมันไปถึง
อ่า โอ
อืม้
เอาแต่ว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี่
เขาจะจัดอะไรก็ยังพูดเขาถึงว่าแต่ว่ามันแต่ว่าจับคู่ไปถือซื้อ
โอ
อืม้
เพราะว่าจับคู่คัดให้หลายๆกว่าจะว่าหลายเกินไปบ่
ว่าหลังไม่ไม่มีแปดตัวนั่นหลังหลายสิบตัวนั่นไม่บึน
โอ
โอ้
เอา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 น้อยๆนี่ละ
้ อืม
อืม
เพื่อมีโศกเพื่อเพื่อมีโศกมีหมัน
บ่มันสำคัญจับมันอยู่คัดมันอยู่แต่ว่ามันหนึ่งก็ตรงกันห้องซื้อหลายเอา
อ่า เฮาก็คัดเอาตัวที่เด็ดๆนั่นแหละ
อืม
อืม
เอาวันนี้วิ่งวิ่งแปดกับสองบ่
เอาแปดเอาเอาตัวเดียวไปเอาตัวเอาตัวเอาตัวเดียวไปยังเดี๋ยวจะมักบ่
เอาแต่แปดตัวเดียวเนาะ
อืมแปดตัวเดียว
นะเอาแปดตัวเดียว เอามีตัวใดเนี่ย มีตัวไหนบ้าง
ดีเนี่ย แต่สองมันมาตัวเดียวมันมาตัวเดียวมันหันมาออกกันมาออกมาตัวเดียวนั่นเองนี่
อ่า ฮะ
ไปกับสองมันมานี่บ่
แปดกับสอง
เดี๋ยวมาแต่ว่าหันมันหันมันหันสองสองมาแปดมาหันมาออกกันออกกันเลยนะนี่นะ
โอ้
อืม
เอา
แปดกับสองธรรมดามันแปดกับสองธรรมดามัน
ธรรมดาแปดกับสอง
อืม
อืม
ที่สองมาตัวนึงธรรมดามันไปยัง
อืม
มาตัวใดธรรมดาธรรมดาน่ะ
โอ้ เอา
ต้องให้ว่าพี่เอาพี่ดิสามแปดดิ
เฮ้
นี่มัน
สามแปด
ชัดอืม ยังแปดกับสี่ศูนย์เท่านั้นเพราะมีมีสามกับสามกับสี่มาตัวนึงเลย
โอ
สาม้แปดสี่ศูนย์ได้นั่นน่ะ
เอา
หันมันมาเอากันแปดสองออกไปเลยแปดสองได้ให้น้องกัน
อืม
เออถ้าจะมาด้วยกันก็คือแปดสอง
นี่เด้มันไหนมองกันบ่นี่บ่นี่บ่น้องกันบ่นี่อันนี้ก็ออกกันหกสองหกสองหกมาออกหกสองบ่
อืม
นี่ก็สองออกสองห้าแปดห้าแปดเทกับหนึ่งมามากันมันออกสิบเก้าสิบเก้ามาถึงมัน
อืม
มันสิถือว่าล่ะ
นี่ก็แปดก็แปดทั้งหมดนี่
อืม
อืม
หัวนี้มันก็มีนี่แหละมันนี่ก็มีใช่ล่ะนี่เด้
หืม อืม อืม พูดพี่น้องสูตรคำนวณขีดเขียนเขียน
นี่นะ นี่แปดกับสองเนี่ยนี่มาใหญ่
มึนเติบเลย
หันมันบ่หันมาออกเก้าสองแปดสองใหญ่นี่มา
เออห่างอยู่พุ่น
อ
หมาตัวนั้น
ไม่ใหญ่
ืม
ฮะ
เก้าเก้าสองบ่เก้าสองเก้าแปดบ่
อืม อืม
เก้าสองเก้าแปด แปดสองนี่สามตัวนี่นี่
อ่ะ
นี่แหละสามตัวมันมันตัวหนึ่งธรรมดามา
อืม
ว่าสามมาสามแปดหรือว่าหนึ่งสองสามมาคู่หนึ่ง เพราะมันถือประตูเด่นเดี๋ยวมันถือมันถือที่อยู่เห็นที่อยู่
อืมถือว่า
ถ้าไปถือว่า
โอ
ชูวัดพี่น้อง
ถือว่าอะไรถือว่า
้เอานี่แหละนี่แหละเพิ่น
สี่กว่าซ้อนเลย
อืม
เพิ่นคัดให้แล้วล่ะพี่น้องเด้อ
มาทำนี่พี่น้อง
อืม
เน้นเน้น
นั่นแหละให้มาตัดแบกสี่ศูนย์ให้มาตัวใดขนาดสองตัวเพราะมันสี่กับสามมาตัวนึง
สามแปดกับสี่ศูนย์ตัวเด่น
อ่ะตัวตัวเน้น
อืม
ตัวเด่นก็คือสามแปด และก็สี่ศูนย์
อืม
ไอ้เก้าสองกับแปดสองกับอันเก้าแปดมันสมัครมาลังสมัคร
เก้าแปดมาดีดีเลยพี่น้องนะ
ถ้าเก้าสอง
เก้าสองมาดู
เออเก้าสองกับมาหกสอง
เป็นหกสองอะไรบ้า
โอ้
เก้าสอง
ยังไงหกสองมาดูกัน
อ่าสอง
แปดสองเก้าแปดถ้ามาจะมาล่างบ่
ตลอด
มาลังอืมสามตัว
อืม
โอ
เก้าสอ้งแปดสองเก้าแปดมาลัง
จะมาล่างถ้ามาได้พี่น้องเด้อแสดงว่าสี่ศูนย์กับสามแปดถ้ามามาบนตัวนี้
นี่แหละมันเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
ทีนี้มันก็มาออกก็มาออกล่างมาเก้าแปดมา
โอ
อืม
สองตัวเขาเมื่อเขาไม่จะเจ็ดหนึ่งมาคือมันก็มาหาแปดหาแปด
้ อืม
อืม
ก็มาล่าง
อืม
เข้าสองก็มาล่าง
อืม
สองหกหกสองมาเสียมันเป็นบนตัวนึง
อืม
อันนี้สี่แปดก็มาก็มาเสียบนบนกัน
เอออาจารย์จะหายล่างมันนะ
อืม
อืม โอ้เอา
แล้วหกศูนย์หกศูนย์ออกก่อนคนแม่งเจ็ดศูนย์
อ่า
ออกก่อนมึง
โอ้
เอา
พิจารณาเมืองพี่น้อง
อ่าพิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวขาดปัด
มันออกอันนี้เจ็ดศูนย์ออกเจ็ดสามมันหลังมันออกเจ็ดห้องสี่เจ็ดศูนย์ออกเจ็ดสามแมงเว้ย
อ่า
ให้เป็นแนวทางเท่านั้น
อ่า
ใส่วิจารณญาณในการรับชม
จะมัดแล้วนะ
อ
ค่ะ
ื
นี่แหละ
ม
นี่แหละคัดออกมาแล้วพี่น้องมีจังสี่
ว่าหรอก
อ่า
ละ
เอาค่าใครจะวิ่งก็คือวิ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อวิ่งแปดเด้อพี่น้องเพิ่น
ค่ะ
แล้วบืนให้ไหมมันตรงกันจะซื้อหลายบืนน่ะ
โอ
โอ้
คู่หกคู่หกคู่แปดคู่นั่น
้
อืม
อืม
แล้วเขาประกลับได้ยัยจะมาประกลับดินี่ไม่ใหญ่นี่มาจะมาประกลับนะ
อืม ไม่กลับเอามากลับพี่น้อง
ส่วนมากถ้ามาสบกลับ
บอกแม่นั่นชุบมือนี่ไหม
ซุ่มมาไหม
มาใหม่ไหมมากลับด้วย
อ
ค่ะ
ซุ่มมาไหมจะมาบุกกา
ืม
มากลับด้วย
เอา
อืม
เอาเพื่อมันตรงกันบ่
ตรงกันซื้อหลายเลย
อ่าตรงกันกันเอาหนักๆจังหน่อยว่าซั่นเด้อพี่น้อง
อืม
อ่า
เด้อแต่ว่าอ่างวดนี้มื้อนี้คือเอาชุดนี้ไปซะก่อน
อ่า
อืม
นะแต่ว่ากับชุดนี้ละพี่น้องที่มันแปลกปังๆก็ได้
อืม
เนาะ
นี่มันเป็นสี่อันนี้แปดตัวเนาะอันนี้แปดตัวกันสี่แปด
เก้าสองแปดสองเก้าแปดส่วนมากถ้ามาจะมาล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อืมอ่า
ฟังเอาซิ
นั่นแหละ
เนาะเอ่อสำหรับอ่าสี่ศูนย์สามแปดสามหกนี่ถ้ามาก็จะมาบน แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจเนาะเพิ่นจับหน่อยชุดหาคู่หกคู่เนี่ยพี่น้อง
อืม ค่ะ
อ่า ไปบนไปล่างได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางลาวขาดปัดวันจันทร์
ลาวขาดปัด
วันจันทร์ที่ยี่สิบสามฝากตอนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ